จังหวัดในฝัน จุดเป้าหมายของนักเดินทาง นั่งรถชมวิวชิลกับบรรยากาศสบายๆ เที่ยวให้หายคิดถึง ที่นี่ จันทบุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอติมจรวดมีอะไรแนะนำบ้างคะ
อ๋อ ถ้ารถแนะนำเนาะ
เอาก๋วยจั๊บที่หนึ่งนะคะคุณป้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะนิวมาอยู่กันที่ริมน้ำจันทบูรณ์จังหวัดจันทบุรี รู้จักกันใช่ไหมแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็บรรยากาศในร้านแบบนี้นะคะ ชื่อว่าร้านสิ่งละอันค่ะ เป็นแกลเลอรี่สวยๆ มีงานศิลปะและที่สำคัญมีกาแฟหอมๆให้เรารับประทานกันด้วย หาโอกาสมากันให้ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวหนูเที่ยวให้ก่อนนะ
บ้านหลวงราชไมตรีอะค่ะก็คือเป็นบ้านเดิมของท่านหลวงราชไมตรีค่ะบ้านเนี้ยอายุประมาณ150ปีแล้วค่ะใช่ค่ะก็ทางด้านนู้นก็จะมีประวัติของท่านหลวงราชไมตรีอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วห้องพักแต่ละห้องเนี่ยก็มีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ของแต่ละห้องไม่เหมือนกันเลยในสไตล์ boutique hotel ค่ะ
ฮัลโหล บี เออฉันอยู่จันทบุรีนี่นี่นี่ริมน้ำจันทบูรณ์ด้วยแก ดีมากเลยอ่ะฉันชอบมาเลยตรงนี้สวยมากเลยแกแล้วก็อยากให้มาด้วยอ่ะเออ ได้ได้เอาไว้มากันเนาะ ใช่อยากให้มา
ค่ะอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่พี่อยากจะให้มาชมนะคะก็คือบ้านบุญญทิติ
ได้ค่ะ อืมนะคะ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววัดอุณหภูมิเหมือนเดิมแล้วก็
ใช่ล้างมือ
เจลล้างมือนะคะ เฮ้ยบี นี่ดูดิดูดิฉันมีอะไรให้ดูนี่เว้ย นี่เดินเที่ยวเหนื่อยมากร้อนด้วยตอนนี้ร่างกายต้องการแบบความสดชื่นต้องการแบบความหวาน นะแล้วตอนนี้ฉันก็สั่งมาแบบเยอะมากแกอยากให้แกมาด้วยจะได้มากินด้วยกันนะดูสิเยอะมากเลย
เริ่มที่ตัวแรกอันนี้จะเป็นบ๊วยเบอร์รี่มะปี๊ดโซดาครับมะปี๊ดเป็นของที่คนจันทร์ส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้แทน
อืม
มะนาวครับไม่ว่าจะใช้ทำน้ำพริกใช้ทำเครื่องดื่มใช้ทำอาหารครับ
อืม
ก็ที่จันทร์นะคะก็จะมีชมรมสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวค่ะเรารวมกลุ่มสวนเนี่ยค่ะได้ประมาณ20กว่าสวนเกือบ30สวนนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งการรวมกลุ่มครั้งนี้เรารวมกลุ่มเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดี
ค่ะ
ให้กับผลไม้เมืองจันทร์จริงๆเราทำมาหลายปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่มีวิกฤตเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำสวนเพื่อการท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วก็เพื่อการันตีในคุณภาพของจริงๆเน้นทุเรียนเป็นหลัก ก็คือทุเรียนทุกลูกที่ซื้อจากสวนที่อยู่ในชมรมเนี่ยเรารับประกันทุกลูกเคลมได้หมด
ค่ะ อืม เรื่องเกี่ยวกับมาตรการต่างๆช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ ช่วงโควิดจริงๆเราก็เตรียมรับมือไว้เยอะมากนะคะในชมรมของเราเนี่ยก็คือแต่ละสวนก็จะมีมาตรการเหมือนกันนะคะก็
ค่ะ
มาตรการป้องกันในเรื่องของการนั่งแยกนะคะนั่งแยกทานนะคะในเรื่องของการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าสวนมีเจลแอลกอฮอล์มีอะไรแล้วก็การทานก็
อืม ค่ะ
เราก็จะจัดเป็นไม่ใช่เป็นเหมือนกับต่างคนต่างมาหยิบละก็คือจัดให้เป็นเซตของใครของมันเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็แต่เติมได้อย่างเงี้ยค่ะพอเติมเราก็จะมีพนักงานเติมให้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมารวมกลุ่มกันเยอะๆมันแบบเหมือนกับบุฟเฟ่ต์อย่างนั้นไม่ใช่
ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างวันนี้มีให้ลองทานไหมคะ
วันนี้มีค่ะ
อานะคะเดี๋ยว
<chuckles>
ช่วยพาไปหน่อยนะคะแหม
ค่ะ
อดใจไม่ไหวแล้ว
ถ้าช่วงพีคสุดที่มาแล้วจะเจอทุกอย่างก็สุกหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงมิถุนาค่ะมิถุนาคือเงาะแดงแล้วลองกองสุกถ้ามาเรามาเร็วหน่อยถ้าพฤษภาเนี่ยอาจจะมีทุเรียนบ้างมังคุดก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆคือเริ่มออกแล้วเริ่มสุกแต่ว่าไม่เยอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ หวานมากเลยค่ะ คือมันจะได้ความรู้สึกที่ ไม่เหมือนเราไปซื้อทานในที่ร้านนะคะ
อา ไม่เหมือน
คือเราเดินมาปุ๊บ บิดปุ๊บ แกะปุ๊บ
ใช่
แล้วก็รับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หาได้ค่ะที่สวน KP Garden แล้วก็สวนท่องเที่ยวในจันทบุรีนะคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่จะแบบไม่ต้องรอลืมต้น <chuckles> หวานเลย
ไม่ต้องรอหวานเลยนะ
หวานเลย
เดี๋ยวบันทึกไว้หน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิวอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็นี่นิวมากินผลไม้สดๆที่สวนค่ะ ทุเรียนนั่นเอง ที่จันทบุรีนะคะ เป็นเมืองแห่งผลไม้เนาะ แล้วก็จะมีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ หมอนทอง จะเป็นพวงมณี ชะนี กระดุมก้านยาวก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลย แต่สำหรับนิวต้องไอ้นี่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง คือบอกว่าหวานมาก เนื้อแน่นมาก เนี่ยมันครองใจนิวมาตลอดเลยสำหรับทุเรียนพันหมอนทองแบบเนี้ย เต็มปากเต็มคำ เนื้อนี่หวานกำลังดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลิ่นไม่แรงมาก รสชาติดีกลมกล่อม มีความเป็นแบบครีมมี่ อร่อยมาก กินกันต่อเลยนะคะ อร่อยมาก สุดยอดแล้วกับการมาทริปที่จันทบุรีแล้วก็ได้กินทุเรียนอร่อยๆแบบนี้ ใช่เลยอ่ะ กินทุเรียนไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ราชินีของผลไม้นั่นก็คือมังคุดค่ะ เจ้าของสวนบอกนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ากลีบของมังคุดข้างในเนี่ยมันมีกี่เม็ด มีกี่กลีบเนี่ยให้เราสังเกตที่จีบตรงก้นมังคุด อย่างอันนี้นะคะมี 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าในเนี้ยจะมีอยู่ 6 เมล็ดด้วยกันนะคะ แล้วก็ นิวไม่รู้หรอกว่าคนเขาแกะกันยังไง จะง่ายก็คือการผ่าแล้วก็เปิดเนาะ แต่ว่าวันนี้จะลองวิธีของนิวดูนะคะ โดยการจิกตรงนี้ ปึ๊บ เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ ไป เบาๆอย่างนี้ให้มันเป็นเหมือนรอยฉีกอย่างเงี้ยนะคะ ดูซิจะสำเร็จหรือเปล่านะคะกับการแกะมังคุดแบบนี้ แล้วก็ กดมันเลย ปึ๊บ เฮ้ย ดูดีอะ ดูดีจังเลยนี่ แล้วก็แบบนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆไล่ไปปุ๊บ สุดท้าย งัดขึ้นมาอุ้ย เย้ สวยมาก นี่ไงมังคุดขาวๆหวานๆรอให้ชิมนะคะ ชิมเลยแล้วกันนะ หวานมาก สุดยอด
บางครั้งการได้ออกมาใช้ชีวิตที่ห่างไกลเทคโนโลยี สังคมแห่งความรีบเร่ง หรือแม้แต่แสงสีที่ไม่เคยมืดมนของเมืองใหญ่ ความสุข ความทรงจำที่สัมผัส อาจทำให้เราหลงไหลมนต์เสน่ห์ในการเดินทาง
ยิ้มลูก เพื่อบีฉันจะจัดการปูตัวนี้ให้เธอเอง ว้าว คือแบบว่าไข่เหลืองน่าทานมาก ไหนจะกุ้งอีก ไหนจะหมึกอีก ไหนจะหอยอีก ฉันว่า วันนี้ฉันจัดการให้หมดเลยดีกว่าบี อุ๊ย สิ่งที่ฉันรอคอยมันต้องแบบนี้เลย เข้าปากเลยแล้วกัน อืม ใช่เลย สุดยอดมากๆ อร่อยมาก อีกคำแล้วกันนะ ให้มันเต็มปากเต็มคำไปเลย อืม ฟินสุดๆ อืม อร่อยมาก เล็งมาตั้งนานละ คือกุ้งตัวใหญ่มาก น่าทานมากเลยอ่ะ มันนี่คือเต็มหัวมากอ่ะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้คลุกข้าวดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินที่เนื้อก่อนดีกว่า ดูจาก การแกะออกมาแล้วเนี่ย เนื้อนี่น่าจะต้องเด้งแน่ๆ เด้งหนึบหนับ ไม่พอ ต้องให้มันเด็ดสะระตี่แบบนี้เลยค่ะ สุดยอด กินแล้วนะคะ แน่น นุ่ม หวานมาก สะใจมากๆเลยค่ะ อร่อยมาก หวาน หนึบ กรึบ กรับ ฉันเลือกเธอเจ้าหมึก แซ่บจนต้องกินต่อไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ดต้องให้แซ่บต่อเนื่อง อืม
มาเมืองจันทร์นะคะ เราจะมีอาหารทะเลสดๆ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ มีทั้งปูทั้งกุ้ง ทั้งหมึก หอยปลาทุกชนิดค่ะ เราจะรับอาหารทะเลนะคะ มาจากชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งเอามาสดๆจากเรือเลยค่ะ มาเสิร์ฟบนโต๊ะวันนี้เรามีอาหารมีเมนูทะเลนะคะ ซึ่งเอามาแนะนำท่าน ถ้ามาจันทร์แล้วก็ต้องมาทานอาหารทะเลค่ะ คือของทะเลที่สดสดมากๆเนี่ย ปูเนื้อคือจะเนื้อจะหวาน ถ้าเป็นปูไข่จะมีไข่เน้นๆไข่เลยค่ะนะคะ ไข่แดงๆจะอร่อยมากค่ะ เนื้อกุ้งก็จะหวานกรอบ ถ้าเราทานอาหารนะคะ มาเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ค่ะ มันจะแซ่บมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ชมอยู่นะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ มาจันทบุรีให้เยอะๆกันนะคะ มาทานอาหารทะเลใหญ่ๆสดๆเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ปลอดภัยทุกอย่างค่ะ ต้องมาให้ได้กันนะคะ
จะต้องขออนุญาตเน้นย้ำพี่น้องประชาชนนะคะก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยกทมและ 6 จังหวัดปริมณฑลที่ประกาศไว้ตอนแรกรวมทั้ง 4 จังหวัดภาคใต้และก็บวกเพิ่มอีก 3 จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดที่
ให้กำลังใจ ให้รอยยิ้ม ให้โอกาส เราคือเพื่อนกัน มาจันอีกนะ มหัศจรรย์จันทบูรณ์